มาเรียนภาษาอังกฤษจากหนังเรื่อง Iron Man ภาคหนึ่งกันค่ะ ใครยังไม่กดติดตามครูหนุนอย่าลืมกดติดตามก่อนนะคำว่า iron เนี่ยจริงๆมันแปลว่าเหล็กนะคะ หรือว่าเตารีดก็ได้ค่ะ แล้วไม่ออกเสียงว่า iron นะคะ ออกเสียงว่า iron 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 Man ก็เลยมีคนแซวว่า เอ๊ะ เป็นมนุษย์เตารีดเหรอ จริงๆก็คือมนุษย์เหล็กนะคะ Iron Man Iron Man เดี๋ยวครูหนุนจะพูดก่อนหนึ่งครั้งนะคะ ให้เราลองฝึกฟังดูนะคะ แล้วก็มาแปลแล้วก็ออกเสียงไปด้วยกันค่ะ Tony, you know that I would help you with anything. ประโยคแรกนะคะบอกว่าคุณก็รู้ว่า you know that ฉันพร้อมจะช่วยคุณทุกเรื่องเลยนะ I would help you with anything. เดี๋ยวครูหนุนจะอ่านให้ฟังยาวๆหนึ่งรอบ แล้วนักเรียนลองอ่านตามดูนะคะ Tony, you know that I would help you with anything. แต่ฉันไม่สามารถช่วยคุณได้หรอกนะ ถ้าคุณจะเริ่มทั้งหมดนี้อีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้เป็นฉากที่ Iron Man เขาตัดสินใจจะไปช่วยมนุษย์โลกกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะไม่รอดกลับมา ก็เลยโดนเพปเปอร์พูดแบบนี้ค่ะ ถ้าใครอยากจะดูฉากนี้ก็ดูได้ที่ Iron Man ภาคหนึ่งนะคะ มาดูประโยคแรกกันค่ะ แต่ฉันไม่สามารถช่วยคุณได้หรอกนะ But I cannot help you. But I cannot help you. ประโยคที่สองนะคะ ถ้าคุณจะเริ่มทั้งหมดนี้อีกครั้งหนึ่งน่ะ If you are going to start all this again. Are going to ตรงนี้ไม่ได้แปลว่ากำลังไปนะคะ แปลว่าจะค่ะ ถ้าคุณจะเริ่มทั้งหมดนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วครูหนุนจะอ่านประโยคที่หนึ่ง แล้วนักเรียนอ่านตามนะคะ But I cannot help you. ประโยคที่สองนะคะ If you are going to start all this again. คราวนี้มาอ่านทั้งหมดพร้อมกันยาวๆเลยค่ะ Tony, you know that I would help you with anything, but I cannot help you if you are going to start all this again. ลองเร็วขึ้นนิดนึงนะคะ Tony, you know that I would help you with anything, but I cannot help you if you are going to start all this again. ทันไหมคะ ลองพูดใหม่หลาย ๆ ครั้งก็ได้นะคะ จะได้ฝึกลิ้นฝึกกล้ามเนื้อหน้านะ คราวนี้จะเป็นบทพูดของ Iron Man แล้วค่ะ ประโยคที่หนึ่งนะคะ มันไม่มีทางอื่นนอกจากแบบนี้เท่านั้น There is nothing except this.
There is nothing except this. There is แปลว่ามีนะคะ พอ there is nothing แปลว่าไม่มีค่ะ Except แปลว่านอกจาก There is nothing except this. มันไม่มีทางอื่นแล้วล่ะ นอกจากแบบนี้เท่านั้น ประโยคที่สองนะคะ ไม่มีการเปิดงานแสดงศิลปกรรม There's no art opening. There's no art opening. There is แปลว่ามีเหมือนประโยคเมื่อกี้อะค่ะ พอ there's no ก็คือไม่มีค่ะ Art opening การเปิดงานแสดงศิลปกรรม There's no art opening. ประโยคที่สามนะคะ ไม่มีงานการกุศลอะไร No charity. No charity. คำว่า charity แปลว่างานการกุศลค่ะ มันไม่มีอะไรให้ต้องเซ็นน่ะ Nothing to sign. Nothing to sign. Sign แปลว่าเซ็นค่ะ โทนี่ สตาร์กหรือ Iron Man พูดประโยคนี้ก็คือจะบอกว่าการจะช่วยโลกได้เนี่ย มันไม่ได้มีไปแบบบริจาคอะไรทั้งสิ้นน่ะ จะต้องทำแค่เรื่องนี้เท่านั้นก็คือไปกู้โลกด้วยการใส่ชุด Iron Man ไปช่วยอะค่ะ แต่มันเสี่ยงชีวิตไงคะ เปปเปอร์ก็เลยไม่เห็นด้วยอะค่ะ มีแค่ภารกิจเนี้ยที่จะทำได้เท่านั้น There's the next mission. There's the next mission. คำว่า there's ก็คือ there is แปลว่ามีเห็นไหมคะ ก็แปลว่ามีภารกิจต่อไปนี้เท่านั้นแหละ ที่จะทำได้ในการกู้โลกอะมันไม่มีวิธีอื่นหรืออย่างอื่นแล้วว่า And nothing else. And nothing else. มาลองอ่านพร้อมกันดูนะคะ เริ่ม There is nothing except this. There's no art opening. No charity. Nothing to sign. There's the next mission and nothing else. สารภาพมาค่ะว่าลิ้นพันกันไหม มาอ่านเร็วขึ้นสักนิดนะคะ There is nothing except this. There's no art opening, no charity, nothing to sign. There's the next mission and nothing else. ถ้ายังไม่ทันเนี่ยก็สามารถย้อนกลับมาฝึกใหม่ได้หลาย ๆ ครั้งเลยนะคะ ลืมเซฟวิดีโอไว้นะคะ พูดซ้ำๆเนี่ยจะทำให้เราพูดคล่องขึ้นออกเสียงชัดเจนและก็คล่องค่ะ ประโยคต่อมานะคะเปปเปอร์ก็ไม่เห็นด้วยเลยบอกว่าอย่างนั้นเหรอ Is that so? Is that so? ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันไม่ช่วย ฉันลาออกเลยก็ได้ Well, then I quit. Well, then I quit. Quit แปลว่าลาออกค่ะ ส่วนคำว่า well ที่แปลว่าดีเนี่ย ถ้าขึ้นต้นประโยคจะเป็นการเป็นการเกริ่นเฉยๆอะค่ะ Well, then I quit. พี่โทนี่สตาร์ของเราก็เลยบอกว่า คุณอยู่ข้างๆผมมาตลอดตั้งหลายปี You stood by my side all these years.
You stood by my side all these years. Stand by my side ก็คืออยู่ข้างๆอะค่ะ เขาเกริ่นเป็นอดีตก็เลยใช้เป็นว่า stood by my side ตอนที่คุณอยู่ข้างๆผมเนี่ยมันเป็นช่วงที่ผมเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากการสร้างความเสียหาย เพราะว่าโทนี่สตาร์กเนี่ยเขาขายอาวุธสงครามอะค่ะ เขาก็เลยรู้สึกผิดนะคะ ที่ทำให้คนเสียชีวิตจากสงครามจากอาวุธที่เขาขายค่ะ While I reaped the benefits of destruction. While I reaped the benefits of destruction. แล้วตอนนี้ผมกำลังพยายามจะปกป้องผู้คนที่ผมทำให้พวกเขาตกอยู่ในอันตราย เราเอาประโยคที่หนึ่งก่อนนะคะ Now that I'm trying to protect. Now that I'm trying to protect. Trying to ก็คือกำลังพยายามค่ะ Protect แปลว่าปกป้อง The people I've put in harm's way. The people I've put in harm's way. Harm แปลว่าอันตรายค่ะ คืออาวุธสงครามของเขาอะทำให้ผู้คนในโลกนี้ตกอยู่ในอันตราย ประโยคที่สามนะคะ เขาถามเปปเปอร์ว่า แล้วคุณจะเดินออกไปเฉยๆ ไม่ช่วยผมอย่างเงี้ยเหรอ You are going to walk out. You are going to walk out. ฝึกอ่านไปพร้อมกันนะคะ ประโยคแรกเป็นประโยคสีฟ้าที่เปปเปอร์พูดนะคะ Is that so? Well, then I quit. ประโยคสีแดงที่โทนี่สตาร์คพูดนะคะ You stood by my side all these years while I reaped the benefits of destruction. Now that I'm trying to protect the people I've put in harm's way, you are going to walk out. คราวนี้มาลองแบบเร็วขึ้นนะคะ เริ่ม Is that so? Well, then I quit. สีแดงนะคะ You stood by my side all these years while I reaped the benefits of destruction. Now that I'm trying to protect the people I've put in harm's way, you going to walk out? มาต่อกันนะคะ เปปเปอร์ก็บอกว่า คุณจะทำให้ตัวเองตายนะโทนี่ You are going to kill yourself, Tony. You going to kill yourself, Tony. ประโยคที่สองนะคะ ฉันจะไม่เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้หรอกนะ I'm not going to be a part of it. I'm not going to be a part of it. โทนี่ก็เลยตอบไปว่า จริงๆ แล้วตั้งแต่โดนลักพาตัวไปเนี่ย ผมไม่ควรจะมีชีวิตอยู่ต่อแล้วด้วยซ้ำ I shouldn't be alive.
I shouldn't be alive. Shouldn't มาจาก should not แปลว่าไม่ควรจะค่ะ Alive แปลว่ามีชีวิตอยู่ค่ะ ประโยคที่สองนะคะ ถ้าไม่ใช่ว่าเพราะมันมีเหตุผลบางอย่าง ที่ผมควรจะมีชีวิตอยู่ ก็คือไปกู้โลกนะคะ Unless it was for a reason. Unless it was for a reason. Unless แปลว่าถ้าไม่ค่ะ Reason เหตุผล ประโยคต่อมานะคะโทนี่ก็บอกว่าผมไม่ได้บ้านะเปปเปอร์ I'm not crazy, Pepper. I'm not crazy. Crazy แปลว่าบ้าค่ะ ประโยคที่สองเขาก็เลยบอกว่าเขาเพิ่งจะรู้ว่าสิ่งที่เขาต้องทำคืออะไร I just finally know what I have to do. I just finally know what I have to do. Finally แปลว่าในท้ายที่สุดนะคะ What I have to do แปลว่าสิ่งที่ฉันต้องทำ ประโยคที่สามเขาก็พูดให้มั่นใจว่าผมรู้ในใจของผมว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่ผมต้องทำไง คุณหนุนใส่อารมณ์ทำไมก่อน <laughs> And I know in my heart that it's right. And I know in my heart that it's right. In my heart ก็คือในใจใช่ไหมคะคำว่า right มันแปลว่าขวาก็ได้ค่ะ แต่แปลว่าถูกต้องก็ได้เช่นกันนะคะ That's right ถูกต้องแล้วค่ะ มาฝึกอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่ม I shouldn't be alive unless it was for a reason. I'm not crazy, Pepper. I just finally know what I have to do. And I know in my heart that it's right. เร็วขึ้นนะ I shouldn't be alive unless it was for a reason. I'm not crazy, Pepper. I just finally know what I have to do. And I know in my heart that it's right. ถ้าลิ้นพันกันก็คายลิ้นก่อนได้นะคะ หยอกเล่น ฝึกพูดช้าๆก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยพูดให้เร็วขึ้นนะคะ ดูหลายๆรอบ ฝึกพูดหลายๆรอบ เดี๋ยวก็คล่องขึ้นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เรียนวันนี้ไปเนี่ยได้ฝึกออกเสียงแล้วก็ได้คำศัพท์ใหม่ๆไป ชอบไหมคะ ถ้าชอบพิมพ์บอกเอาไว้หน่อยนะคะ ใครเป็นแฟนคลับ Iron Man หรือ Tony Stark เนี่ย ก็พิมพ์บอกไว้ได้นะคะ ได้ข่าวว่าเขาจะกลับมาใน Avengers นะเนี่ย หรือว่าใครเป็น เอฟ ซี คุณหนุนกันบ้างนะ <laughs> ถ้ามีคนชอบเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะเอาประโยคภาษาอังกฤษจากหนังมาฝากกันเยอะๆเลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคุณหนุนเองจ้า บาย มัว